คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางออกจากวัดกิ่งแก้วนะคะ เพื่อจะไปที่วัดบางพลีใหญ่ด้วยเจ้า Honda Accord คันนี้ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินทางตามอ้อมไปเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะและก่อนที่เราจะไปอีกหนึ่งวัดนะคะเราต้องมาเพิ่มศักยภาพให้รถกันก่อนค่ะ ด้วยการที่เราไปเติมน้ำมันนะคะจากปั๊มน้ำมันบางจากผู้นำทางด้านพลังงานทดแทนกันดีกว่านะคะเนี่ย เรามาถึงกันแล้วอะกับปั๊มบางจากแล้วรู้สึกดีใจมาก เจอสักที ต้องบอกว่าปั๊มบางจากเนี่ยพอเติมทีไรนะจะทำให้รถของคุณเนี่ยแรงขึ้นแน่นอนแน่ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะ เราก็มาเปิดเพลง นี่เพลงเพราะไหมล่ะคะ คืนความสุขให้ ประชาชน <laughs> คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาพร้อมกับเจ้า Honda Accord นะคะ พามาอยู่กันใกล้ๆจะถึงแล้วกับวัดบางพลีใหญ่นะคะ ต้องบอกว่าเมื่อกี้นี่เห็นภาพโปสเตอร์นะคะ บอกว่ามีปิดทองหัวใจด้วย ไม่รู้ว่าจะเหมาะกับคนที่หัวใจไม่ค่อยแข็งแรงหรือเปล่าที่ต้องมาปิดทองที่นี่นะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะอ้อมก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่กันที่วัดบางพลีใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และด้านหลังของเราค่ะ ก็คืออุโบสถนะคะที่ด้านในเนี่ยประดิษฐานหลวงพ่อโตองค์ใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปนมัสการด้านในนะคะต้องบอกก่อนว่าในวัดเนี่ยโอ้โหคนเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตรงด้านหน้าของอ้อมนะคะก็จะมีตลาดน้ำอยู่ด้วยแหมเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้บูชาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอ้อมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปซ่ากันที่ตลาดน้ำค่ะ ตอนนี้เข้าไปนมัสการก่อนดีกว่า ภายในวัดของเขาเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ร่ำรวย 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 ตลอดกาลนานเทอญ
แน่นอนนะคะ เราได้ร่ำรวยมาสามร่ำรวยด้วยกัน เจริญพรแน่นอนค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็นมัสการพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปิดทองกันดีกว่านะคะ ไปเลย นี่นะคะ แล้วเราก็ได้มาปิดทองหลวงพ่อโตองค์ใหญ่กันแล้วนะคะนี่ คุณผู้ชมค่ะ และต้องบอกว่าจิตรกรรมนะคะ ภายในนี้เนี่ยก็วาดได้สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่น่าสักการะบูชา แล้วก็เลื่อมใสมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ตลาดน้ำด้านนอกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าวัดบางพลีใหญ่เนี่ยเป็นวัดในพระอารามหลวงชั้นตรีนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยมีพระพุทธรูปสุโขทัยปางมารวิชัยค่ะประดิษฐานของหลวงพ่อโตนะอยู่ด้านในนั่นเองนะคะแล้ววัดแห่งนี้ค่ะเดิมก็มีชื่อวัดว่าพระพาชัยชนะสงครามนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินออกมาจากทางหลังวัดนะคะต้องบอกว่าเดินออกมาไม่กี่สิบเมตรเองนะคะเราก็จะเจอกับตลาดน้ำที่เรียกได้ว่าใหญ่มากๆเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยคนพลุกพล่านมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปให้อาหารปลากันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าตามร้านเนี่ยจะมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจแล้วก็จะมีอะไรอร่อยๆให้เราได้กินอวดคุณผู้ชมกันบ้าง <laughs> ตามมาดีกว่า ลงมา ลงระวังนะระวังลื่น นี่นะคะก็ จะมีของขายเรื่อยๆไปเลยนะคะ แบบเป็นทางยาวมากๆ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกของกินโบราณ อย่างเช่นขนมถ้วย หรือว่าเป็น ข้าวเหนียวปิ้งนะ ก็เป็นพวกข้าวเหนียวปิ้งหมูหยองไส้เค็มต่างๆนานา ราคาก็ถูกมากๆเลย ชิ้นละสิบบาทเท่านั้น อยากจะกินใช่ไหมล่ะ อยากจะกินไหม กินไหมคะ ขอโทษนะคะ ขนม ขนมข้าวเหนียวปิ้งเนี่ย อะไรอร่อยสุดอะคะ ข้าวเหนียว เผือกอร่อยสุด อยากกินไหมคะ อ๋อหมดแล้ว ขายดีมากๆอ๋อ
นี่ค่ะป้ายหมดแล้ว ทั้งหมดสิบไส้ค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือกล้วย หมูหยองไส้เค็มถั่วแดงถั่วดำ เอาอะไรดีคะ ชอบถั่วดำใช่ไหมล่ะ อ่ะ เอาถั่วดำอันนึงนะคะ แล้วก็กล้วยอันนึงค่ะ อันละสิบบาทเหรอคะ อันละสิบบาทนะ สองอันยี่สิบ สามอันสามสิบ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ เราสั่งไปสองอันค่ะ แต่ว่าแม่ค้าใจดีแถมไส้เค็มมาอีกหนึ่งอัน ต้องมาเลยนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ตรงนี้นู่นน่ะ
ร้านคุณนิดนะคะ เมี่ยงคำ
ข้างในห่ออยู่นะคะ
แล้วก็ข้าวเหนียวปิ้งค่ะ นี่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  ข้างใน นี่นะคะ ขออนุญาตบุกนะคะ นี่ ทำยากไหมคะ
ก็ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะคะต้อง
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย
ต้องเป็นสูตรโบราณจริงๆนะ เดี๋ยวเราไปชิมในมือนี้ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมค่ะ แล้วเราก็มาถึงจุดที่จะให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่แล้วนะคะ ที่ตรงนี้เนี่ยเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยจึงเป็นจุดบริการลูกค้านะคะ หรือว่าเป็นจุดที่ช่วยกันสนับสนุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผู้ประสบภัยอัคคีภัยนั่นเองค่ะ อ่ะอย่างนั้น ขอซื้อขนมปังดีกว่าให้ปลา คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่เดินผ่านเข้ามาตั้งแต่แรกทางเข้านะคะ ดูเหมือนว่ายังอนุรักษ์อะไรเดิมๆไว้นะคะ เป็นบ้านไม้นะคะ ที่อยู่ริมน้ำก็จะขายของพวก ขายของพวก ของขนมโบราณ แล้วก็พวกของใช้แบบ เก่าๆ มีแบบว่า ของเล่นเด็กๆ พวกแบบ พวกแบบเล่นว่าวอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แหมคนในเมืองไม่เคยเล่นแน่นอน คุณผู้ชมค่ะนี่นะหลังจากที่เราให้อาหารปลาเสร็จสองถุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันต่อดีกว่าว่าจะมีอะไรให้เราเนี่ยไปเกาะกวนกันอีก <laughs> ไปดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะและภาพตรงนี้นะคะนี่ก็คือหลังใหญ่ที่ถูกไฟไหม้ไปนะคะเป็นหลังใหญ่สุดเลยใช่ไหมคะตรงนี้
หมดเลยค่ะ เหลือเหลือเหลืออยู่ทางนี้นิดเดียวครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
จ้า มัน
ก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยโดนไหม้ไปหมดเลยอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะค่ะไหม้ไปหมดเลย ก็เหลือแต่ฝั่งทางอาจากข้ามไปบิ๊กซีเหลืออยู่หน่อย
ฝั่งทางเข้าห่น่อยนึง คุณผู้ชมค่ะอย่างที่เมื่อกี้นะคะเราได้ไปพูดคุยกับชาวบ้านนะแล้วเขาก็บอกว่าเมื่อ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยบริเวณแห่งนี้นะคะได้ถูกไฟไหม้นะคะซึ่งแต่เดิมเนี่ยเคยเป็นตลาดน้ำที่ค่อนข้างจะรุ่งเรืองแล้วก็คนมาเยอะมากๆเลยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังจะมีตลาดอยู่นะคะแต่ว่าเราอาจจะมาช่วงเย็นไปหน่อยนะก็เลยไม่ได้เห็นว่าเขามีของขายเยอะนะแต่ตอนนี้คุณผู้ชมก็ยังจะสามารถมาได้อยู่นะคะเพราะว่าบริเวณนี้ก็ยังเปิดตลาดด้านหน้าอยู่เหมือนกันค่ะ